ตำสตรอเบอรี่ ท่า ครับ สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดส้มตำนะครับ แต่มื้อนี้สิเอาเป็นส้มตำสตรอเบอรี่นะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของสตรอเบอรี่นะครับ ผลผลิตของสตรอเบอรี่ออกสู่ตลาดนะครับ เดี๋ยววันนี้ใส่สตรอเบอรี่มาตำส้มตำใส่สตรอเบอรี่ให้กินครับ รับรองอร่อยแซ่บแน่นอน สตรอเบอรี่มาตำใส่ส้มตำครับ ก็มีผัก มีเครื่องเคียงเฮาพวกนี้ อาหารที่ขาดบ่ได้ ส้มตำใส่สตรอเบอรี่ ลองเบิ่ง ครับ มื้อนี้ที่มาแนะนำเป็นส้มตำสตรอเบอรี่เนาะ เพราะว่าเป็น ลองเฮ็ดกินมื้อแล้วครับ มันแซ่บกว่าที่คิดนะครับ รสชาติสิออกมาเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ก็แซ่บครับ เฮ็ดแล้วก็ติดอกติดใจนะครับ ส้มตำสตรอเบอรี่ เพราะว่าสตรอเบอรี่ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่กำลังออกสู่ตลาดนะครับ ราคาก็บ่แพงครับ เฮาก็ใส่เครื่องปรุงปกติเลยครับ แบบคือเฮาตำส้มตำนะครับ ใส่พริกตามที่เฮาชอบนะครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับ มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยครับ ใส่น้ำปลาร้านี่ขาดบ่ได้นะครับ แล้วก็น้ำตาลชูรสเข้าไปครับ สตรอเบอรี่นี่มันสิมีวิตามินซีหลายครับ แล้วก็มีไฟเบอร์นะครับ สำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะครับ เหมาะเลยครับ กินสตรอเบอรี่ช่วงนี้ครับ แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเปราะเนี่ยเขามิกซ์เข้าไปหลายๆอย่างเลยครับ พวกผักเนี่ยครับ สิพอซอยเพิ่มรสชาตินะครับ ส้มตำนี่ก็เป็นอาหารที่คนอีสานเฮ็ดเป็นซุคนนะครับ หลังๆมาก็ทุกภาคก็เฮ็ดเป็นเบิดเลยครับ ส้มตำนี่เป็นอาหารที่บ่ยาก สามารถเฮ็ดง่ายๆนะครับ ก็เป็นสลัด พูดง่ายๆเป็นสลัดนะครับ สลัดของคนอีสานเนาะ หลายๆคนก็มักกินติดอกติดใจนะครับ แต่ว่าคนอีสานนี่กินเกือบทุกมื้อนะครับ มื้อนี้สิมามิกซ์สตรอเบอรี่เข้าไปนำนะ เพราะว่าผมเฮ็ดกินแล้วครับ มันเป็นอาหารที่แซ่บกว่าที่คิดนะครับ แซ่บกว่าส้มตำธรรมดาครับ ก็อยากให้ลองเพื่อนๆเฮ็ดตามครับ ส้มตำสตรอเบอรี่นะครับ พอตำกินแล้วครับ แซ่บกว่าที่คิดไว้หลายเลยครับ เพื่อนๆว่างๆก็ลองซื้อมาตำครับ เป็นส้มตำสตรอเบอรี่นะครับ ลองมิกซ์เข้าไป รสชาติก็ดีครับ ดีกว่าที่คิดนะครับ ก็อยากให้หลายคนได้ลองครับ ส้มตำสตรอเบอรี่ครับ เป็นอาหารที่แซ่บกว่าที่คิดไว้ครับ เดี๋ยวเรามาชิมเบิ่งรสชาติกันครับ ตำแล้วครับ หน้าตาสีสันครับ รสชาติก็บ่แพ้กันนะครับ บ่แพ้หน้าตาเลยครับ ลองชิมดูครับ ส้มตำสตรอเบอรี่ รสชาติดี แซ่บใช้ได้ เนี่ย หลายอยู่ ว่างๆก็ลองเฮ็ดกินเบิ่ง แซ่บอยู่พี่น้อง ส้มตำสตรอเบอรี่ ครับ แซ่บใช้ได้ กินบ่อยากวางเลย ส้มตำสตรอเบอรี่ ท่า ท่า น้ำตาแตกเลย ครับ